สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจรถบ้านน้องปายทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเซลฝ้ายนะคะที่นี่เลยรถบ้านน้องปายบางพีนะคะนะคะ แล้วก็วันนี้เซลฝ้ายจะพามารีวิวรถนะ ISUZU D-MAX คันนี้เลยนะคะนะคะ แต่ก่อนที่จะพาชมนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เซลฝ้ายด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอแนะนำโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะ ออกรถกับเราตอนนี้เลย ก่อนสงกรานต์นี้เท่านั้นนะคะ ก่อนวันที่ สิบสาม เมษายนของเรานะคะ ออกรถศูนย์บาทไปเลยค่ะ ออกรถกับรถบ้านน้องปายไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะ คุณถือเอกสารมาอย่างเดียว คุณสามารถรับรถกลับได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยมีแค่สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือน แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ลูกค้าที่ทำอาชีพค้าขายนะคะ ใช้แค่รูปถ่ายหน้าร้านเท่านั้นนะคะ เกษตรกรทั้งหลายนะคะ ใช้แค่ใบขึ้นทะเบียนเกษตรอย่างเดียวนะคะ ลูกค้ารับเหมาถามมาเยอะมาก ใช้แค่สัญญาจ้างปัจจุบันเท่านั้นนะคะอ่าแล้วของเรานะคะคือฟรีดาวน์คือฟรีทุกอย่างเลย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลย ค่าประกันค่าโอน ค่าจัดนะคะ ค่าภาษีเราฟรีให้หมดเลย คุณมาหาเราที่เดียวคุณได้รถกลับไปแน่นอนนะคะ และพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าที่เป็นสลิปคาร์บอนสลิปเงินเดือน พนักงานบริษัททั้งหลายฟังไว้ดีๆเลยนะคะ สลิปคาร์บอนที่มาที่รถบ้านน้องปายที่แรกคุณรับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ และใครที่มาจับมาจองภายในเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะคะ คุณก็รับส่วนลดเพิ่มไปอีกค่ะ อีก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะอ่ะไม่รอช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาชมคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU D-MAX นะคะลูกค้า ISUZU D-MAX Highlander สี่ ประตูนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อปสุดตัว Z เลยนะคะ ได้สีขาวมุกด้วยปี สองพันสิบแปด เลย คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้แล้ว มีไฟตัดหมอกมีอะไรครบเลยนะคะ คือตัวท็อปของเขาเลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดค่ะ เป็นรถเดิมๆเลย รถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ สาม ปีแสนโลนะคะ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วด้วยนะคะล้อแม็กเดิมๆยางใหม่ด้วยนะคะ ใครกำลังหา Isuzu สี่ประตูอยู่ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ รถใหม่มากได้สีขาวด้วย มารับรถไปดูแลได้เลยนะ ไม่ต้องรอด้วยนะคะ ถ้าคุณไปป้ายแดงคุณอาจคุณอาจจะต้องใช้เงินดาวน์หลายหมื่นบาท แต่ถ้าคุณมาหาเซลล์ฝ้ายที่รถบ้านน้องปายนะคะ คุณใช้เงินออกรถศูนย์บาทไปเลยนะคะ เก็บเงินไว้เที่ยวดีกว่านะคะ ออกรถศูนย์บาทไปเลยค่ะ และเต็นท์เรานะคะรับประกันรถยนต์ทุกคันเลยว่าไม่มีเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ และคันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เป็นตัว Highlander นะคะกำลังพาชมรอบๆรถกันอยู่นะคะ ทุกอย่างคือใหม่มากค่ะลูกค้า สีเดิมทั้งคันไม่มีเฉี่ยวชน ไม่เคยเฉี่ยวชนเลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดตัว Z เลยนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ใครอยากได้กันชนหลังแล้วก็ใส่ให้นะคะ แต่นี่เขาเอาออกนะคะ เจ้าของเดิมถอดออกแบบแต่งแบบเหมือนทรงซิ่งอะไรประมาณนี้เนาะ แต่งซิ่งซิ่งแต่เดิมๆนะคะอ่าพาชมรอบๆรถกันก่อนเลยค่ะ คันนี้สวยและใหม่มากนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยค่ะ คันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ ตัว Highlander เนาะเปิดเข้ามาคือใหม่มาก เพราะว่า เพราะว่าเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ใหม่ใหม่กริบเลย เบาะหลังแทบไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดนะคะ ลูกค้า เดิมๆหมดเลยเนาะก็เป็นมีเป็นพวงมาลัยคือใหม่มากนะคะ มี multifunction ตรงพวงมาลัยด้วยนะคะ จอก็เป็นจอเดิมๆออกจากศูนย์เลยนะคะ เป็นหน้าจอแบบนี้เลย กล้องมองหลังก็จะแสดงผลตรงนี้เลยนะคะ คือใหม่มากทุกอย่างเนาะอ่า แล้วก็มีช่องเก็บของนะคะ ด้านบนด้านล่างแบบนี้ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่ชาร์จก็อยู่ด้านนี้เลยนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมดรถไม่ได้ตกแต่งเลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะคะ ลูกค้า ทุกอย่างใหม่หมดทุกอย่างเนาะ อ่าไมล์ก็วิ่งน้อยด้วยประมาณ หกเจ็ดหมื่นโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคือใหม่หมดทุกอย่างเลย ใครกำลังมองหา ISUZU สี่ประตูคันนี้ไม่ควรพลาดเลย เต็นท์เรามีทั้งสีดำสีขาว แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลย สามารถ inbox มาคุยกันได้เลยนะคะว่าหารถรุ่นไหนอะไรยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ราคาพิเศษด้านนอกกันเลยค่ะ สำหรับนะคะ ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวท็อปสุดตัว Z เลย มีจอด้วยจอ ดี วี ดี คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด คือใหม่มากนะคะคันนี้ เอาราคาโปรโมชั่นไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเอาไปเลยที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ออกรถศูนย์บาทไปเลย ไม่ต้องถือเงินมาออกรถเลยนะคะ ผ่อนต่อเดือนนะคะ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะผ่อนถูกมากนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วของเราขับฟรี สอง เดือนด้วยค่ะ ออกรถกับเราไปยังไม่ต้องยังไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ ขับฟรีไปเลย สอง เดือน หกสิบ วันไปเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรให้เซลล์ฝ้ายได้เลย หรือใครจะติดต่อเซลล์ฝ้ายโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า ห้า สอง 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 เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย หรือใครต้องการโปรออกรถศูนย์บาทนะคะ ก็รีบฝากชื่อฝากเบอร์โทรเข้ามาเลยนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ